อาจารย์ครับผมดูของอาจารย์เนี่ยจริงๆมันคือ Violin ไหมฮะอาจารย์
ครับผมนี่คือ Violin
แต่ว่าทำไมพอผมมาเล่นบลูแกรสเนี่ยเขาเรียกกันว่า fiddle หรือมันคือยังไงฮะอาจารย์ช่วยแนะนำผมหน่อยได้ไหมมันแตกต่างกันยังไงครับ
จริงๆมันก็อยู่ที่วิธีการเล่นกับ สำเนียง
อ๋อ
fiddle มันก็จะเล่นแบบเป็นพวกใส่คู่อะไร
ดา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 
ครับลงไม้หนักๆลักษณะเนี้ย เนี่ย เนี่ยประมาณนี้
อ๋อพอเล่นอย่างนี้กลายเป็น
จะเน้น
fiddle
แนว fiddle ใช่ครับมันเป็นสำเนียงเฉพาะ
แต่ถ้าเล่นสายเดียวเดียวเดียวเป็น
เป็น Violin
Violin
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยฮะบางท่านงงว่าเอ๊ะตกลงเขาเล่นอะไรกันแน่
จริงๆมันเป็นสไตล์ของอเมริกันเขา
<laughs> ทำไมต้องเล่นเป็นสายคู่อาจารย์เพราะว่า
มันเป็นสำเนียงของเฉพาะแนว
อืม
คันทรีมันต้อง
มันเหมือน
เพราะออก
เรียนแบบเสียงรถไฟเสียงอะไรนะ <laughs> อะไรนะ
น่าจะประมาณนั้นใช่ใช่เสียงรถไฟเรียนเสียงม้าวิ่งเสียงพวก
อืม ธรรมชาติธรรมชาติ
ธรรมชาตินะ เสียงแมวไม่มี
ยัง <laughs> เวลาเล่นอย่างนี้เราต้องฝึกแตกต่างกับคน Violin อีกอาจารย์
ใช่ใช่ครับมันมีวิธีฝึกที่ค่อนข้างจะ เป็นลูกฤทธิ์ที่ค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะ
อืมเพราะต้องเล่นสายคู่อย่างเช่น
ตอนเล่นสายคู่อย่างเช่น
ครับ อ๋อ
เนี่ยการจับ
เออ
เนี่ยแล้วการใช้โบที่แบบ เนี่ยมือขวาเนี่ยสำคัญที่สุดมันจะเล่น
คืออาจารย์ต้องรู้โน้ตพวกโน้ต คู่โน้ตอ่ะคู่ interval นี่อย่างดีเลยที่ฮะถ้าอย่างเงี้ย
จริงผมไม่ได้รู้โน้ตเลยแต่ผมอาศัยแบบรักที่จะเล่นมาแล้วก็ลองหัดมาก่อน
อ๋อ
หัดมาจากหูแหละแล้วคิดว่า
เพราะการที่เล่นสายคู่มันต้องไม่เพี้ยนด้วยใช่ไหมอาจารย์เออมันต้องเป็นคู่ใช่ไหมอย่างเช่นคู่สามคู่ห้าคู่อะไรต่างๆโอ้โห
ต้องไม่เพี้ยนครับ จับต้องแม่นต้องแม่นยำต้องแม่นยำ ใช่ใช่ครับใช่
โอ้โห
ประมาณเนี้ย ประมาณนี้
ชัดเจน
ประมาณนี้
ชัดเจนไม่ต้องตอบอะไรมาก
ครับ
เล่นให้ดูเนี่ยคือชัดเจนไปเลยนะฮะคุณผู้ชม อาจารย์ครับถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดว่าผมจะเล่น fiddle แบบอาจารย์เนี่ยผมต้องเริ่มจาก Violin ไหมฮะหรือว่ายังไงฮะพื้นฐาน
ก็มีวิธีถ้าเป็นนี่แนะนำเลยถ้าคนจะเริ่มหัด fiddle เนี่ยก็ต้องแบบสีสายเปล่าเริ่มจากเลยเนี่ยจากตัวซอนเนี่ยตัวซอนกับตัวเลดีสีก็ให้แล้วก็วางไม้เอาไว้ให้เป็นเสียงเนี่ย
อ่า
เนี่ยกดให้เป็นเนี้ยนี่คือเป็นคู่มันแล้วก็สายสามกับสายสองกัน
อ๋อเป็นคู่
แล้วก็สายสองกับสายหนึ่ง เนี่ยสีให้มันเป็นเนี่ยเริ่มจากตรงนี้ก่อน
อ๋อ
แล้วก็ค่อยไล่ไปถ้าเกิดได้ไปในเสียงซ้อนเนี่ย แล้วก็ไป เนี่ยมันก็จะเป็น fiddle ละ นี่คือขั้นแรกๆเลยก็ฝึกอย่างนี้เลยฝึกเริ่มอย่างนี้
อ๋อมันจะ แรกๆเลยนะจะเป็นอย่างนี้ก็คือเหมือนคู่ห้าเนี่ยนะ
ครับครับประมาณนั้นนะครับ
คู่ห้าก็ฝึกสีอย่างนี้ไปโหนี่วันนี้มีความรู้เพียบนะคุณผู้ชม
จริงๆ Violin นี่ตั้งสายเป็นคู่ห้าใช่ไหมครับอ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ สายหนึ่งพอมันไปหาอีกตัวหนึ่งมันก็จะเป็นคอร์ดพอดีเป็นโน้ตที่หนึ่ง
เออ
นี่คือหลักการ
ผมว่าผมเล่นคอร์ด G อย่างนี้อาจารย์ก็สีคู่มาเลยแขว
ใช่ ใช่ใช่
ง โอ้โห นี่ฮะคุณผู้ชมได้มาเจอของจริงและได้มาคุยกันตรงนี้เข้าใจกันลึกซึ้งไปเลยทีเดียวครับว่า fiddle กับ Violin เนี่ยมันเป็นยังไงคุณธนุโอ้โห
ครับ